ติดเตียงมา 2 ปี
เดินไม่ได้ 2 ปี
เราไม่สามารถเดินได้2 ปีแล้ว
ใช่
เราอะแขนขาเราอ่อนแรงเดินไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ พอเนี่ยหลังจากกินตัวนี้เข้าไปแล้วอะ
อือฮึ
เรารู้สึกว่ามัน จะเข้ามาอีกหน่อยนึงแหละ
อือฮึเริ่มคลายมากขึ้น
จะเข้าอีกหน่อยนึงแหละ ค่ะ
เริ่มนิ้วเริ่มคลายมากขึ้นค่ะ
จะเข้ามาอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวนี้ก็กำได้แล้ว
กำได้
กำได้แล้ว กองแรกนะ
ค่ะ
พูดตรงๆเลยอ่ะ มันก็ยกได้แค่นี้
อา
นะ
ค่ะเริ่มยกได้เริ่มมีเรี่ยวแรงค่ะ
ยกได้ มันเริ่มมาแล้ว
อะฮะ
มันเริ่มมาแล้วยังพูดให้ลูกฟังเลยจากที่เรากำมือไม่ได้อะไรไม่ได้หยิบจับอะไรไม่ได้มีดก็หยิบไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
อืม ค่ะ อืมอืมค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำเองไม่ได้
อือฮึ
เขาก็ซื้อกระโถนมาให้เรา
อืม
เช้ามาเขาก็ เอาไปเทเอาไปล้างให้อย่างดี
อือฮึ อืม
อย่างนี้แล้วพอตกเย็นเขาก็เก็บมาให้เราอะไรแบบนี้
ค่ะ อือฮึ
แล้วพอเราก็ เราจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
อือฮึอือฮึ
เราต้องหาหนทาง
อือฮึ
ให้พ้นภาระกับลูกวันนี้ดีมากเลย
อือฮึ
ดีมากเลยลูกยังถามแม่ ไม่ใช้ไม้แล้วเหรอ
อืม
ไม่ใช้แล้วมันเกะกะ
สุดยอดมากๆเลย
ยังบอกให้ลูกลุกเลยเนี่ยแม่กำมือได้แล้ว
ค่ะ อือฮึ
ตัวนี้ดีเนาะ
อืมโอ้
เนี่ยรีดผ้าแล้วก็เอามาแขวนเดินเอามาแขวนรีดตรงเอามาแขวน
อืมค่ะ
ทำด้วยตัวเอง
ค่ะอาบน้ำตัวเองได้ไหม
ได้
อาบน้ำตัวเองได้
เดี๋ยวนี้นี่มีแล้ว
โอ้ยกมือได้แล้วนะคะเรียกได้ว่า
ลาดหัวตัวเองเมื่อก่อนนี้ไม่ได้อะไรไม่ได้สักอย่าง
ไม่ได้เลย ค่ะแล้วตอนที่พี่อ้อมเห็นคุณแม่เดินได้พี่อ้อมรู้สึกมั่นใจกับสินค้า KO ไหมคะ
รู้สึกดีนะคะ รู้สึกดีจริงๆอะค่ะ และอายุมากขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วมาเดินได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากแล้วอะค่ะ
ค่ะ ดีมากเนาะ
KO เนี่ยค่ะ ที่เขาเริ่มค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะคะ
อืม อืมค่ะ
แล้วพอมาตอนหลังก็เริ่มดีขึ้น ก็เปลี่ยนจากสี่ขาก็มาเป็นเขาเรียกอะไรไม้กระเท้ายาวๆอะค่ะตอนหลังเขาก็เริ่มปล่อยเองเขาก็เดินได้เองอย่างที่เห็นนะคะ
ค่ะ
วูบแล้วเวียนหัวค่ะหน้ามืดก็เข้าห้องน้ำเองไม่ได้ต้องให้แฟนอุ้มแล้วก็ให้ลูกสาวพยุงเข้าห้องน้ำ
อืมค่ะเป็นคุณแฟนพี่เป็นอาการนี้มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ3 เดือน
พี่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
นอนติดเตียง
เรียกได้ว่าติดเตียงแล้วนะคะเพียงแค่1แผงเท่านั้นติดเตียงมา
รู้สึก
3-4 เดือน
เบาตัวอยากเดินเลยค่ะ
ไงบ้างอยากเดิน
รู้สึกว่ากล้าเดินแล้วก็เบาตัวแล้วก็อยากจะเดินอยากช่วยเหลือตัวเองให้ได้
แล้วคุณลูกสั่งให้
ลูกสาวบอกว่าแม่เป็นยังไงบ้าง เออดีแม่เบาตัวเลยอะแม่เดินได้แล้วฮะแม่จะอะไรจะไวขนาดนั้น
เขาสามารถที่จะกลับมาเดินได้แล้วเดี๋ยวให้คุณพี่เดินให้ดูค่ะ นี่นะคะทุกคนเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งและสุดยอดผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ KO นะคะ
เฮ้ย แล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้ เขาเดินไม่ได้ ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าวใช่เขาถึงขนาดบนเลย
ค่ะ
ให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริง ๆ